สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะมีคำถามจากใน TikTok นะฮะจากคลิปใน TikTok มีมาถามนะครับเขาบอกอย่างนี้ครับสอบถามครับอาจารย์กรณียื่นใบกำกับภาษีซื้อไปแล้วแต่เผลอนำมายื่นอีกครั้งควรทำยังไงบ้างครับต้องยื่นเพิ่มเติมในส่วนที่ยื่นซ้ำใช่ไหมครับเออเป็นไงวะ
ใช่ค่ะ กรณีใช้สิทธิภาษีซื้อซ้ำอะนะคะ คือเคยใช้ไปแล้วรอบนึง
ครับ
แล้วก็เอาใบเดิมเนี่ยกลับมาใช้อีกรอบนึงนะคะ
อ่า
กรณีแบบนี้ถือว่าเราเนี่ยยื่นภาษีผิดค่ะ
ครับ
นะคะ เราเนี่ยจะต้องมีการยื่นแบบภพสามสิบเพิ่มเติมนะคะ ในเดือนที่ทำผิดก็คือในครั้งที่สองที่เราทำผิดนะคะ
อืม
ยื่นว่าให้ติ๊กในช่องภาษีซื้อแจ้งไว้เกินค่ะ
ครับ
แล้วก็ให้เสียภาษีตรงนั้น สมมุติว่าในใบกำกับภาษีนั้นมีมูลค่าก่อนแวตคือหนึ่งร้อย มีแวตก็คือเจ็ดบาทนะคะ
อืม
เราอ่ะจะต้องจ่ายเงินภาษีที่เราใช้สิทธิ์เกินไปเนี่ยเจ็ดบาท จ่ายคืนให้กับกรมสรรพากร เพราะเราเอาไปใช้หักภาษีขายไปแล้วรอบที่สอง ทั้งที่เราเนี่ยไม่ควรจะหักกันนะคะ
อืม
แล้วก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเจ็ดบาทตรงนั้นน่ะนะคะ เราก็จะต้องมาเสียเบี้ยปรับและเงินเพิ่มด้วยค่ะ